สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง ที่เปิดหูครึ่งหนึ่ง ทุยกลางนะครับ ปันนะครับอยู่ลำลูกกานะ ท่านก็ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมบน YouTube แต่ไม่สะดวกให้เห็นหน้านะ เพราะฉะนั้นนักเรียนช่างพี่น้องประชาชนโฟกัสไปที่การเรียนการสอนช่างใหญ่ นะครับวันนี้นะครับลูกค้าให้ ฉันจะไม่เอาข้างสั้นแล้วนะครับ หูนะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะเล็มไปปลายนิดนึงนะครับให้มันเห็นกรอบทรงที่ชัดเจนนะครับป้าปัน นะครับด้านหลังเนี่ยทุยห้อย คือไม่มีความทุยเลย นะครับแต่โชคดีนะครับที่คุณป้าเขามีความกระโหลกศีรษะนี่มีความทุยความโค้งนะ จะทำให้การตัดนะครับขยับทุยขึ้นแล้วก็สวยงามได้ไว นะครับคือไม่ต้องไปสร้างหลอกกระโหลกเยอะแยะนะครับแล้วก็ด้านหน้านะคุณป้าเขามาให้ตัด พอดีคิ้วนะคุณป้า นะครับคือเอาให้ปกคิ้วหรือจะลอยขึ้นมาหน่อย
เอาขึ้นมานิดนึง
ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็
ประมาณ
ก่อนอื่นก็ให้ลูกค้าโทรจองคิวเข้ามาแล้วก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยฉีดพ่นแอลกอฮอล์หลับตาคุณป้า ผมจะพ่นฆ่าเชื้อนะครับด้วยแอลกอฮอล์เข้มข้น 70% เสื้อผ้าช่างใหญ่นะครับหวีกรรไกรเสื้อเนี่ยนะครับแมส ต้องสงสัยหมดเลยนะครับ ช่างใหญ่ก็ฉีดวัคซีนยี่ห้อ ชิโนฟาร์มนะครับ2 เข็มมาเรียบร้อยแล้วนะครับปวดแขนอยู่5 วัน นะครับ คุณป้าปวดแขนไหมตอนฉีดวัคซีนอะ เจ็บไหม หรือว่าเฉย
ยังไม่ได้ฉีด
ๆยังไม่ได้ฉีดนะก็ไปฉีดซะ นะครับเอามาดูนะครับช่างใหญ่จะยกนะครับ ยกตัด นะครับยกตัดง่ายๆดู ช่างใหญ่จะแบ่งผมนะครับ เป็นรูปอะไร รูปตัว V นะ นะครับ ทีช่างใหญ่ก็จะ จับเลยหลังไม่หูนะครับโค้งนิ้ว ตามลูกศรแล้วตัด แถวที่1แถวที่2แล้วก็แถวที่3ผมยกเท่าไหร่45 องศานะครับ แล้วก็ตัดเลย นะครับ แล้วก็ผมลงมาครับแบ่งผมตั้งแต่ไหนกลางใบหูนะครับหวีมาข้างหลังนะครับก็ยกเลย นะครับ แบ่งผมเป็นอะไรกลีบส้มนะครับหรือว่าแบ่งเค้กนะครับดึงยกตั้งฉากเลย โน้มไปข้างเลย โน้มไปด้านข้างเล็กน้อยนะ ครับ ดึงมาด้านข้างนะ เพื่อให้พื้นที่ด้านหลังมันยาวนะ มันจะได้ทุยไง ผู้ใหญ่ผู้หญิงนะเขาจะชอบอะไร ชอบทุยนะครับ เราตัดผมต้องตัดให้ทุยเน้นทุยเยอะๆเลย นะครับ เพื่อจะไปอะไร เพื่อจะไปยกครับ บุคลิกยกความทุยให้ลูกค้า ให้ทุยมันสวยงามเด่นนะ ข้างหลังผมก็เล็มขึ้นมานิดนึงนะป้านะ ประมาณถ้าขึ้นมาสักติ่งหูแล้วกันนะครับ ก็ตัด ขึ้นมาประมาณสัก ถึงติ่งหูเลย เพราะผมมันสั้นอยู่แล้ว นะครับ ดึงออก เก็บรายละเอียด นะครับ ตัดแนวตั้งยกเช็คแนวนอนดู ยก ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สาม โอเคไม่มีเหลือ มาชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สาม มาให้ทุยอยู่ระดับไหน กลางเบนหูก็พอเห็นไหม สวยๆครับ ให้มัน slope ทิ้งโค้งไปด้วย นะครับมองทุกมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมด้านซ้ายด้านขวา มันต้องทุยสวยนะครับ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง นะครับ ตัดละเอียดนะสอนละเอียด สอนตัดทั้งเทคนิค basic และ advance นะครับใน ศีรษะเดียวนะ เพื่อให้นักเรียนช่างได้ดูหลายมิตินะ ครับใครถนัด basic ก็ตัดไป ครับใครถนัด advance ก็ดูไปนะครับ เอาไปให้มันได้นะ เนื่องจากช่างใหญ่ให้ฟรีๆไม่มีเงื่อนไขนะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ ท่านที่อยากจะตัดก็ต้องมีครูบาอาจารย์ในการสอนนะ จะต้องจับมือสอนนะครับ ป้าปันก็ดู YouTube มานานก็หมั่นซักหมั่นเคี้ยวนะ อยากจะตัดให้ลูกให้หลานนะครับก็ต้องเรียนนะ ครับต้องมาเรียนการจับหวีจับกรรไกรปัตตาเลี่ยน เนื่องจากปัตตาเลี่ยนกรรไกรมันมีเป็นของมีคมนะ ถ้าทำพลาดก็คือหูเฉี่ยวหู บาดเจ็บได้นะครับ อันตรายมาดูด้านข้างครับเนี่ย คุณป้าเขาบอกว่าความยาวนะครับด้านข้างเท่าเดิมนะครับแล้วก็หวีศูนย์ตก0 องศานะ ครับแล้วก็เราตัดเก็บรายละเอียดนิดนึง นะครับเก็บรายละเอียดนะตัดให้มันเลย กรอบทรงให้มันคมหน่อยนะครับ ตกแต่งนิดนึงครับ ผมลูกค้าเป็นผมอะไรผมคัน ดึงเลยครับ ไม่ต้องไปถามลูกค้าไม่ต้องขอนะดึงเลย นะครับมันเด้งเขาเรียกมันเด้งขึ้นมานะ ตัดพอยต์ติ้ง มาแค่นี้แหละ นะครับแล้วก็ด้านข้างเลย ด้านข้างแล้วก็อะไร half scissor สไลด์ออกนิดหน่อย ชั้นที่สอง นะครับ half scissor ออก นิดเดียวไม่ต้องเยอะ นะครับ ด้านหลังหลังใบหูเนี่ย ทำยังไง นะครับ half scissor ออก สอยๆออกขีดๆออก ข้างๆใบหูค่อยๆช้า slowly slowly cutting แต่ทำเร็วนะมันอยู่ที่ใบหูลูกค้าอันตราย ค่อยๆทำนะ ครับ นะครับผมจะตัดข้างหน้านะทีนี้ ข้างหน้าแล้วก็ตัดคุณป้าบอกเอาสั้นหน่อยก็ตัดเท่านี้เลยนะครับตัดไปเลย บริเวณคิ้วนี่ก็ตัดเชื่อมเลย เราก็ตัด ข้างๆถ้าเราตัดนี้อันตรายนะเพราะมันจะไปจิ้มลูกตาลูกค้า หวีลงมาคีบแล้วก็ตัด point cutting นะครับ คีบมาตัด point cutting นะครับอย่างนี้จะปลอดภัยลูกค้านะ เห็นไหมถ้าพลาดก็หนีบนิ้วตัวเองอะนะครับ ทีนี้ก็ทำอะไรทำให้ม้ามันบางผิวหน่อย ก็โดยการตัดอะไร ตัด point cutting ซิกแซกที่ปลายให้มันบางนะ เพื่อไม่ให้ ผมอะไร ส่วนหน้ามันหนาแข็งกระด้างนะ ข้างหน้าพอนะป้านะดูดิ พอไหม หรือโน้มไปข้างหน้านะครับ ตัดออก ความยาว4 นิ้วนะ แถวที่1แถวที่2โน้มไปข้างหน้าแล้วสับแซก ไม่หมดก็ตัดให้หมด ความยาวเท่าไหร่5 นิ้ว ช่อที่3โน้มไปข้างหน้าตัด ความยาวเท่าไหร่6 นิ้วนะเพื่อจะทิ้งทุยลงมานะครับ สั้นห้ามสั้นเด็ดขาดนะ ไอ้ที่ตัดไม่ได้ทุยเพราะว่าอะไร ไม่รู้นะ ไม่รู้จากการคำนวณนะ คำนวณจุดตกของเส้นผมว่าถ้าตัดเสร็จแล้วซอยเสร็จแล้วเนี่ย เหลือเท่าไหร่ ต้องคำนวณนะ หมุน ตัวไหนที่มีความหนาก็อะไร ตัดซิกแซกลบเหลี่ยมลบขอบนิดเดียว ตัวไหนที่มีความบางก็ตัดเลย ตัดตรงๆไปเลย ตัดกลับ มาดูข้างนี้เหมือนกันครับ อย่าลืมนะครับ เก็บขอบทรง ให้มันเห็นชัดเจนหน่อย แล้วก็อะไร ครับสไลด์ half scissor นิดๆเอาออกเท่าไหร่ 5% ชั้นที่2เอาออก 5% เอาซื่อๆ ทำไปทีละชั้น ดึงเลย ผมก็เรียกผมคันนะ ลูกค้าจะได้ไม่หลับด้วย ให้ลูกค้าตื่นตลอดเวลานะกับการตัดผม นะครับ ตัวไหนไม่สวยอะ ตัวนี้บางไม่ต้องยุ่งยุ่งเฉพาะตรงไหนที่มีความหนาเนี่ย เพื่อให้อะไรเพื่อเนื้อผมมันใกล้เคียงกันนะครับ นะ ถามว่าตัดสั้นกว่านี้ได้ไหมได้ ก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าสั่งลูกค้าไม่สั่งก็จะเพิ่งทำ ครับตัดเอาให้เราออกแบบให้ความยาวห่างจากตีนผมมันนิ้วเดียวพอ ถ้าลูกค้าบอกว่ามันเยอะถ้าลูกค้าบอกว่ายาวค่อยตัดขยับขึ้นตามสั่งลูกค้านะ นี่คือความปลอดภัยนะครับของช่างใหม่นะ สำคัญมากครับการยกทุย นะครับ เส้น graduation นะเราต้อง ตัดให้มันแม่นนะ ครับถึงจะเอาลูกค้าอยู่นะครับถึงจะมีลูกค้าประจำเยอะๆนะ ครับ เรียนไปเลยไม่ต้องไปเสียดายเงินนะ เดี๋ยวหาใหม่ได้ นะครับ มันเป็นไม่ได้นะเรียนเท่าไหร่เรียน10วัน15วัน30วันแล้วมันจะเก่งเลย นะครับ คุณต้องเรียนเยอะๆ แล้วก็เป่าผมให้มันแห้งนะครับเป่า ขอให้มันได้รูปได้ทรงครับ นักเรียนบางคนอ่ะ half scissor แบบช่างใหญ่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาฟันปลามาช่วยตรงนี้ไม่ต้องทำนะเพราะว่าลูกค้าบางอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราทำเฉพาะท่อนที่มีความหนาทึบนะ กรีดมาชั้นที่1ครับ1 2 3นิดเดียวพอ อย่าเยอะ ผมลูกค้ามีน้อยก็อยากตัดน้อยนะอย่าไปอยากตัดเยอะ นิดๆแต่งเอารูปประทรงพอ นะครับ ผมลูกค้า ด้านหลังมันจะหนาใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันมีเนื้อผมเยอะไง นะครับก็ สับ1 2 3ทำไปทีละชั้นนะ ระวังหูลูกค้าด้วย จุดนี้ช่างใหญ่เคยพลาดนะ สอนระวังนะครับ ระวังทุกทีนะครับถึงเวลาหนีบปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อยเลยหนีบหูลูกค้าเป็นรอยกรรไกรฟันปลาขึ้นมาเลยนะ ดีที่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็ตัดสวยด้วยก็เลยลูกค้าก็ให้อภัย นะครับเพราะฉะนั้น ให้ระวังนะอย่าประมาท ค่อยๆทำ จุดทุยมันอยู่นี่มันอยู่กลางใบหูเลย เพราะฉะนั้นต่ำกว่ากลางใบหูคืออะไร ผมที่มันมีความหนาหนาทับถม นะครับเราก็ต้องอะไร สไลด์ออกหน่อยนะครับ ดูซ้ายขวาให้มันดู balance กัน นะครับ ค่อยๆไป นี่หนาค่อยๆทำ ค่อยๆทำทีละชั้น ชั้นที่หนึ่ง แล้วก็อะไร ชั้นที่สอง แล้วอะไรชั้นที่สาม มา เอาอะไรเอา volume มันออก get เอา volume เห็นไหม เอา volume มันออก ตรงไหนนะหนาหลังใบหูหนา ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม อย่าบางเยอะนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวไม่มีเนื้อผม เอาพอดีพอดีนะครับให้ดูสวยงามเห็นความทุยไหมเนี่ย อันนี้คืออะไร เป่าแห้งธรรมชาตินะ ความทุยเลยลำลูกกาไปอีกเห็นไหม เลยอะไร เลยสนามทูปะเตมีไปอีกเห็นไหม เห็นไหมความทุยไหมเนี่ย ฝรั่งเขาเรียกว่าเส้น graduation นะครับมนุษย์ต้องสร้างขึ้นนะครับช่างตัดผมต้องสร้างให้ลูกค้านะครับช่างใหญ่ก็สอนหมดเปลือกแล้วเพราะฉะนั้นชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะครับ มันแยกเป็น2ส่วนนะประสาท ของช่างใหญ่แยกเป็น2ส่วนนะ ส่วนที่1ต้องอะไร ตัดทรงทวิกกี้ เปิดหู ครึ่งหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคืออะไรอธิบายนะครับต้องมาประมวลผลนะครับอธิบายให้ลูกศิษย์ฟังนะว่า ตัดยังไงวิธีการ นะครับ เห็นไหมเห็นลูกไล่ไหม วิ่งตามนิ้วมือมาเลย นะครับ นะครับก็ให้คุณป้าถอดแมสแป๊บนึงเพื่อเราจะเช็คผมว่าผมมันเหลือไหมเนี่ย เราใช้หวีด้านถี่นะแล้วก็ค่อยลากออกมานะแหวกดูบนใบหูเนี่ย ผมมันจะชอบซ่อนอยู่เนี่ยเพราะว่าอะไรสายแมสมันจะไปกดทำให้ผมมันกระเดิดนะแล้วก็จะยาวนะครับกรอบทรงไม่สวยนะแล้วก็เก็บรายละเอียดซะ นะครับเก็บให้มันคมๆหน่อย กรอบทรงต้องชัดเจนนะครับ กรอบทรงต้องชัดเจน ร้อยขึ้นไป โค้งไปเลยนะครับ stroke cut หยิบช่อนที่มีความหนาหยิบมา stroke cut นะ ค่อยๆทำนะครับใจเย็น ไม่ต้องรีบนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ปลายมันบางผิว แต่ไม่หนาจนเกินไปหรือไม่บางจนเกินไปนะ เอาแค่สวย กรีดดูนะครับกรีดมา พยายามหวีลากลงมานะครับว่าผมมัน เหลือไหมนะครับ กรอบให้สวยก็ตัดกรอบซะ นะครับให้สวยงาม ตัดไปถึงไหนเนี่ย มันยาวไปก็ตัดขึ้นไปอีก ไปหาหางคิ้วเลย ไปเชื่อมกับไกด์ไลน์ที่อยู่ข้างหน้านะครับ นะครับ หวียกขึ้นมาครับ deep parting เบาๆเอาออกไป 5% พอจะเยอะ เพราะผมลูกค้ามีน้อยเดี๋ยวหมดอีก deep cutting เฉพาะช่อนที่มีความหนา deep cutting แปลว่าสับเฉพาะช่อนที่มีความหนาเท่านั้น ตรงไหนบางก็ข้ามนะครับ ดึงจอนดู รูปทรงครับคุณป้า เห็นความทุยไหม เห็นข้างๆมันเนี่ยเห็นไหมความทุยเนี่ยอยู่ยาวๆไป3 เดือนนะ ที่มาวันนี้มาเอาความทุยนะครับ เห็นความทุยไหมเนี่ย สวยๆนะครับ วันนี้นะครับคุณป้าบอกว่าไม่ต้องไดยกโคนยกกระบังนะแค่อะไรไดให้เป็นธรรมชาติสวยๆก็พอนะครับ เห็นไหมผิวสวยงามนะครับ ทรงโทพิกี้ทุยกลางเปิดหูครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูวิธีการไดกันครับง่ายๆคุณป้าวันนี้ไดยกโคนดูทรงหน่อยไหม
ลองดู
เพราะว่า ไดเป่าแห้งธรรมชาตินะเป่าอยู่บ้านก็ได้
ลองดู
แต่วันนี้เดี๋ยวไดยกโคนให้กระบังสวยๆหน่อย เอาแบบฟาร่าแบบเด่นๆหน่อย จะได้รู้ทรงไว้ เผื่อนะครับไปแถวบ้านเนี่ยไปให้ช่างร้านสัตว์ใดเขาทำ ก็คุณป้าเอารูปนี้หรือเอาคลิปนี้ให้ช่างดูก็ได้เขาก็รู้ว่าอ๋อไดยกโคนนะครับ ก็ใส่มูสนะครับบริเวณ จุดยกโคนก็คือบริเวณจุดบริเวณส่วนจุด crown front ส่วนหน้านะครับ ตรงไหนอยากให้อยู่คุณก็ใส่ไปนะแค่นั้นเองนะครับ ไดให้มันแน่นๆนะครับให้โคนมันตั้งไปถึงอะไร ไปถึงลำลูกกาให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าโคนเนี่ยตั้ง ยังไม่ออกจากร้านเลยยุบแล้วนะยังไม่เดินออกจากปากซอยเลย ล้มแล้วอย่างเงี้ยนะครับนะมาดูก่อน ก่อนที่จะไดก็ใส่มูสนะครับ อาหารผม มูสผสมอาหารผมนะครับ หรือจะให้การให้มันอยู่ทั้งวันก็แน่นๆก็ใส่เยลไปนิดนึง นะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณป้าปันมากนะครับที่อนุญาต ให้ถ่ายวิดีโอนะ ถ้าป้าปันไม่อนุญาตคลิปนี้จะไม่เกิดขึ้นนะใส่แว่นนิดนึงนะคุณป้านะ ไม่เงา ไม่แข็งแต่เงาแล้วก็ หอมๆหน่อยนะครับ ถือสีสเปรย์หน่อยไหมนิดๆไหม
สเปรย์ไม่ต้องก็ได้
นะเอาแว็กอย่างเดียวนะ เห็นไหมก็ไดให้โคนมันยกขึ้นมานะครับ แล้วก็เป๋ๆนะครับเป๋ๆถ้าเป๋ก็ได้นะหรือจะ โยกๆไปข้างหน้าหน่อย นะครับ หรือจะเสยมาหลังบ้านก็ได้นะครับ แต่เสยมาหลังบ้านมันจะดูรูปเกินไปนะ ยกกลับไปนิดนึงนะครับยกกลับไป แต่ถ้าไม่ใส่สเปรย์มันก็จะไม่อยู่นะครับบ้านนะ มันจะเงาเงาเฉยๆดึงมานะ มือติดแว็กนะดึงโกยมาหลังบ้านมันดูลูกไล่ นะครับ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็ให้โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะ ครับ อย่าจู่โจมเข้ามานะ ช่างใหญ่มีคิวนะตัดผมทุกวันเลย นะครับสเปรย์อ่อนๆหน่อยไหมป้านิดนึงไหม ได้ไหม
นิด นิดนึงก็ได้จะได้สวย
นิดนึง จะได้สวยมาวันนี้มาเอาความสวยไง มาเอาความทุยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้มันสวยๆยาวๆหน่อย หลับตาไปนะ นิดนึง นะครับย้อยๆหน่อยก็ได้เนี่ยตรงนี้ นะครับย้อยๆหน่อย ชัดขึ้นมา มาดูนะตรงไหนที่มันเป็นแยกไม่สวยแล้วก็จัด ให้สวยหน่อย ให้เขาเดินดวนออกจากร้านไปเนี่ย ให้คนอื่นเขามองหน่อยว่า ไปตัดผมร้านไหนมาวะเนี่ย ทำไมจัดได้เป็นริ้วๆเป็นเส้นๆงามจัง แล้วเขาจะถามหาช่างตัดผมใช่ไหม เราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นหลับตาไว้นะคุณป้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย